หัเซนน้นสว่านสิแล้วก็ต้องมีสวานสิไตรทียสิไนอหุนเด็กหอมีไอหุนเดไอหุ่นเด็กโอนไอทาีไอมิลิโอเนหล้านมิลิโอเนมิลิโอเนมิลิโอเนสิลานไอ d ด d ด d ีอ yeah, so hmm. no mm ัน hmm. น yeah, so yeah. mm ี้ดีดีเดดแล้วคนที่เขาเป็นภาษากฤษมาเขาจะต้องมีพื้นฐานถ้าไม่มีพื้นฐานเรียนไม่ได้ยากกว่าใช่ไหมใช่ค่ะถ้ามีพื้นฐานภาษาจโอเคสมมุติภาษากี A B C D แต่ภาษาอิาดี ABCD สมมุติสูตรเด็ดดีดัสเดมันเดมันเอ็ d อาร์เอ็นนเดี F R A U d e ฟ d i f r a u d a s is d a s that is ice tool เ that is ice tool ice h sheet เ s ี่ย that sheet t h a ง that เป็นสิ่งของเป็นคำนามใช่ lady that อันนี้แทนด้วยมัมผู้หญิงผู้ชายนี่ผู้ชาย l a d เดี่อันนี้ มันมัน yes มันแปลว่าแมนนั่นแหละแมนแต่ช่วงเวลาที่เรียนสามชั่วโมงคือ no speaking i h no speak ใช่โอเค speak only ชั่วมัน daddy dad dad นี่คือหมายว่า dad is I I is สมมติ c คือคุณ k ก็ k k k ก็คือ k นั่นแหละ S ก yeah. uh ็ค huh. yeah. yeah, ือเขาผู้หญิง S สสดีเรานียเรอนคือตัวพวกเราเบียเบียคือเราเบียก็มีที่บอกวาพี่ทำให้ได้กันฮัลโหลเทนอาเวนเทนอาเวนวิกตูดอยส์ยายาดินดีดอยส์กันว่าดีอีกดีไซน์อเดส Okay. aber bei Kollegen kann man die deutsche fragen. Wir wollen ist die andere die deutsche Frage zeigen. Aber jetzt es Informationen oder Vorstellungen für die alles wohnt, wohnt du in Buken? Ja. Ich wohne in ja, Ich wohne in Phuket. dann ja, wohne in Buken. มันจะทำอะไมันีความพิเศษเหนจากได้เนียอิชอิชจัได้เน่ยอแล้วก็ bones do incubate b o n s do i n c u b e อย่างมีไฮสตู๊บไฮสตู๊บโจ๊ถามว่าชื่ออะไรมีไฮเซจู๊บไฮไฮเซไฮเซบูไฮเซไฮเซ Boom, boom. boom. Also, boom. Ja, auf, so bei dem Auto Ah, okay, aber zusammen. Ne? Ja, ja, genau. Auf, ja. Aus. Aus, da Was ist so ein Ja, ja. Okay, so, ja. Siehst ah, du okay. Ja. Okay. Okay. okay, bitte aus. Okay. ไม่ได้กดคำที่มันสภาพแลน้นมันเรียบร้อย <c oughs> คือไม่คือเราต้องพูดเห็นเหยก่อนถ้าไม่รู้พวกเดดีดันเราไปไม่ถูก <c oughs> <c oughs> <c oughs>